ครับก็สวัสดีนะครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับ AeiwCrazyFishing นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีรอกใหม่ตัวหนึ่ง ซื้อรอกใหม่ตัวหนึ่งมานะครับ ก็เลยเอามารีวิวหน่อย อ่า เป็นของค่าย Daiwa นะครับ เป็น bait casting ของ Daiwa เป็นรุ่น Tortula นะครับ Tortula ตัวนี้เป็นตัวปียี่สิบห้านะ Tortula ปีสองพันยี่สิบห้า เอส วี ที ดับเบิลยู นะครับ หนึ่งร้อย เอช แอล L ก็คือหมุนซ้ายนะ ตัวนี้เป็นรอกหมุนซ้ายรอบเจ็ดนะครับ สเปคข้างกล่อง ประมาณนี้นะ รอบ เจ็ดจุดหนึ่ง น้ำหนักตัวรอก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ เบรก ห้า กิโล หมุนแขนหนึ่งรอบ เก็บสายได้ เจ็ดสิบเอ็ด เซนนะครับ ลูกปืน เจ็ด ลูก ใส่สาย พี อี หนึ่งจุดห้า หน้าตัด ศูนย์จุดหนึ่งแปด ได้ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะ พี อี สอง ศูนย์จุดสองศูนย์ ห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ เมตร อยู่ที่สายนะครับว่า ไดมิเตอร์สายของแต่ละค่ายของแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน ของเมืองไทย กับของเมืองนอกมันอาจจะไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้ อ่ะ ตัวกล่องก็ประมาณนี้นะครับ กล่องสีดำเงานะ เห็น แล้วถูกใจเลยอะตัวนี้ ก็เลย จัดซะหน่อยนะครับ อ่ะ เปิดมา เปิดมาก็จะเจอตัวรอกห่ออยู่ใน นี่นะ อยู่ในถุงนี้นะ เป็นเหมือนถุง ไม่ใช่ถุงผ้านะ คล้ายๆถุง ไอ้นี่ อ่ะ ข้างในก็จะมี ประมาณนี้นะครับ มี ใบรับประกันนะของ Daiwa นี่ ของ Daiwa จะเป็นใบรับประกันแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้ประมาณนี้นะ แล้วก็มีคู่มือข้างในก็ต้องมีคู่มืออยู่แล้วนะ รอกมือหนึ่ง มีอยู่สองใบ นี่แหละ ประมาณนี้ นี่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เก็บไว้ เดี๋ยวเรามาดูรอก ตัวรอกกันดีกว่า อยู่ในถุงนี้นะครับ เนี่ยเราเปิดออกมาก็จะ เจอตัวรอกแล้ว อืม นี่นะครับ Tatula sv tw สองพันยี่สิบห้า นะครับ ฝาก็ยังเป็น คอนเซปต์เดิมนะครับ ก็จะมีตัวแมงมุมตรงเนี้ย แล้วก็มีโลโก้ Daiwa ตัวปรับหน่วงของ Tatula ก็อยู่แล้วครับ ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เป็นเอกลักษณ์ของเขา ระบบ T-Wing System ก็เหมือนเดิม อ่ะ นี่นะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็น Hyperdrive Design ในกล่องมันเขียนว่าไอ้นี่ด้วยนะ นี่ Hyperdrive Digi Gear นะครับ ที ดับเบิลยู เอส ก็คือระบบ T-Wing System นี่แหละ เอส วี Boot น่าจะเป็น spool นี่ไง เอส วี หรือ Boot นะครับ spool เป็น เอส วี นะ นี่ อ่า มันอยู่ในรอกตัวแพงนะครับ spool ตัวเนี้ย อันนี้มันเป็นเหมือนลอยๆหน่อย อาจจะเป็นตำหนิจาก คิว ซี หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าเขาจงใจทำมา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ ไม่ได้มีผลอะไร สีสันสวยงามนะครับ เป็นสี ไม่ใช่สีเทาซะทีเดียวอะ เป็นแบบ เขาเรียกสีอะไรไม่รู้อะ แต่สวยอะ สวย แขนก็ประมาณนี้นะครับ สตาร์แดกประมาณนี้ สตาร์แดกเป็นดำด้านนะ อ่า มีคลิกเสียง แต่ตัวปรับคอนไม่ได้มีคลิกเสียงนะครับ ผมหมุนดูแล้วนะ knob ก็ใหญ่นะ จับกระชับมือ เป็นยางนะครับ น่าจะเป็นยาง อี วี เอ แข็งแรง จุกตรง knob ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ อ่า สวยนะครับ แป้นกด free spool ก็เป็นแบบด้านนะ เพื่อเวลากดอ่ะ มันจะได้ไม่ลื่นนะ มันจะได้เหนียวหนึบติดมือดี ผมว่าน่าจะใช่เหตุผลนี้นะ ที่เขาใส่แบบด้านมา เพราะบางตัวมันจะมีแบบที่เป็นโครเมียมก็มี แต่ว่าเขาน่าจะปรับเปลี่ยนมาให้เป็นแบบนี้ เพื่อเวลากดมันจะได้ไม่ลื่น ป้องกันการลื่นนะ ส่วน Knot Body ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ อ่า มีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามตัวเหรอ น่าจะมีข้างในอีกตัวหนึ่งไหม น่าจะมีข้างในนี้อีกตัวหนึ่งไหม อ่ะเดี๋ยวลองเปิด ไอ้นี่ดู เปิดฝาดูนะครับ อาจจะต้องใช้เหรียญบาท ดูก่อนนะ มีตังค์ อ๋อ มีเหรียญบาทพอดีนะ อืม หมุนมาไว้แน่นเหมือนกันนะเนี่ย กลัวเป็นรอยนะครับ ไม่ใช่อะไร อ่า นี่ก็เอามือหมุนก็พอนะ ทับไว้หน่อย นี่นะครับ วิธีการเปิดฝา Tatula ก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่ะ โอเค ออกมาละ อ่ะ แล้วก็บิดลงหน่อยนึง แล้วค่อยยกออกมา อ่า นี่เป็นฝาปรับหน่วงเขานะครับ แบบนี้นะ วางไว้นี่ มาดู spool เอส วี กันหน่อย เอ๊ะ เหมือนฝาไอ้นี่มันยกได้นะ ข้างในก็จะมี เหมือนมีน็อต body อีกตัวหนึ่งวะ เนี่ย ตรงจุกดำๆเนี่ย เขาใส่จุกตัวนี้มาไว้กัน หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ นี่นะครับ spool S เอ่อ เอช วี Boot นะครับ ก็ประมาณนี้นะ รูปร่าง ผมใช้ Daiwa มาเพิ่งตัวที่สองเองนะครับ อาจจะได้ไม่ ไม่ ไม่ได้รู้เรื่องของเขาเยอะเท่าไหร่ เซปอน เอช วี Boot diameter ของ spool ตัวนี้ สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบสอง มิล ยี่สิบสี่ ก็เป็นรูปร่างประมาณนี้นะ แกนยาว อ่า ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานดีนะครับ spool เอส วี มันก็อยู่ในตัวแพงๆอ่ะ ในตัวแพงๆของ Daiwa เขา ขออนุญาตใส่ไว้นะ ครับ เวลาใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วหมุนตัวนี้นะ เวลาหมุนก็ไม่ต้องหมุนแน่นมากนะครับ หมุนเอาตึงๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าหลวมเกินไปนะ เอาตึงๆไว้หน่อย ประมาณนี้ ฝาปรับหน่วงก็มี ยี่สิบ ระดับเหมือนเดิมนะ ก่อนหน้านี้ผมใช้ Tatula เบอร์เจ็ดศูนย์ ตัวเล็กอะ ตอนนั้นก็ตีโคตรดีเลยนะครับ แต่ก็ปล่อยไปละ ปล่อยต่อไปแล้วนะครับ เห็นตัวนี้ก็เลย เออเอาหน่อย มันปีใหม่ไง ปียี่สิบห้าไง ไอ้ตัวนั้นมันปียี่สิบสองหรือยี่สิบสามเนี่ยจำไม่ได้ เจ็ดศูนย์นะที่ออกมาตอนนั้น ส่วนราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ หกพัน กลางๆถึง หกพัน ปลายๆนะครับ แล้วแต่ร้านค้าที่เอามาจำหน่ายนะ อาจจะบวกลบไม่เกิน ร้อยสองร้อยหรอก จากราคาที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ยังสวยเลยนะ น้ำหนักเบา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมเองนะ แต่ไอตัว เจ็ดศูนย์ นั้นที่ผมเคยใช้มันเบากว่านี้นะ รู้สึก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้แย่นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นี้ก็ถือว่าเบาแล้วนะ ไม่ถึง สองขีดอะ เกือบ สองขีด อ่า ลอกตีเหยื่อปลอมอะ ถ้าหนักกว่า สองขีดมันก็จะ มันเรายืนตีแบบตีทั้งวันไง มันก็อาจจะทำให้เหนื่อยล้า ไม่อยากตีอะไรเงี้ย ทีนี้มันร้อยกว่ากรัมนี่โอเคนะครับ ใช้ได้ ใช้ได้ เบรก ห้ากิโลนะตัวนี้ อ่า เล่นชะโดนี่ไม่ต้องห่วงเลย ช่อนชะโดได้หมด ครอบคลุมอ่ะ ตีเหยื่อเบาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสปูล เอส วี นะครับ เหยื่อเบาในที่นี้หมายถึงอาจจะสัก สี่กรัมขึ้นไปนะ อ่า ถ้าสัก สามกรัม สองกรัมอย่างนี้มันก็ มันก็เบาเกินไปอ่ะ ซึ่งปกติก็ไม่น่าจะค่อยมีใครตีเหยื่อเบาขนาดนั้นอยู่แล้วนะ ถ้าอย่างบ้านเราอ่ะ ส่วนใหญ่ที่ซื้อไปก็จะเล่นอะไร งานช่อน งานชะโด พวกนี้อยู่แล้วนะ มันคุ้มค่าครับ เพอร์เฟกต์ สวยงามจริงๆ อืม อืม สีแบบเงาวิ่งเลย สวย เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะ Tatula เอช วี ที ดับเบิลยู ตัวนี้เป็นหมุนซ้ายรอบเจ็ด รอบเขาก็จะมีทั้งรอบหก รอบเจ็ด รอบแปด นะครับ ก็แล้วแต่ว่านานานักตกปลาจะซื้อไปเล่นงานอะไรนะ ถ้าอย่างรอบหกก็เน้นเป็นพวกเดินหนอน กอกระดี่ พวกเนี้ย ปลายาง ถ้ารอบเจ็ดก็อาจจะเร็วขึ้นมาหน่อยก็ตีพวกกบยาง กบกระโดด อ่า บัตเบดได้ แต่ว่าอาจจะต้องหมุนเร็วนิดนึงนะครับ ส่วนรอบแปดก็โดยตรงเลย เป็นพวก อ่า บัตเบด เล่นชะโดนะครับ งานชะโด พวก พวกที่ต้องกอสายเก็บให้มันเร็วๆ เพื่อจะได้ตีใหม่อ่ะ อ่า ตี skipping อะไรพวกเนี้ย อ่า เนี่ยอาจจะต้องใช้ความเร็วในการเก็บสายหน่อยนึง ก็ใช้เป็นรอบแปด มันก็แล้วแต่งานแหละ จริงมันก็เล่นได้หมดอะ แต่ว่าเขาทำมาเป็นทางเลือกให้ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Daiwa นะครับ นี่ก็เป็นตัวที่สองของผมละ กับรอกค่ายนี้ ตีโคตรดีเลย ตัว ตัว ตัวก่อนหน้านี้นะ เจ็ดศูนย์อะ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ร้อยนะครับ Tatula เบอร์ร้อย Tatula มันจะมีหลายเบอร์นะ เท่าที่ผมเห็นมาก็จะมีเบอร์เจ็ดสิบ แปดสิบก็มีนะ มีตัวแปดสิบจะเป็นสีด้านๆอ่ะ เคยเห็นอยู่ แล้วก็มีก้อนแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วก็มีตัวร้อย สองพันยี่สิบห้า นะตัวนี้ แล้วก็มีตัวหนึ่งออกมาก่อนหน้านี้เป็น สองพันยี่สิบสี่ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นสีด้านๆเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่าเขาเพิ่มอะไรปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าสำหรับ ยี่สิบห้า นะ ก็ไม่ ไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอเห็นรีวิว พอดูรีวิวก็เลยลองจัดตัวนี้มานะครับ เพราะว่าไอตัวเจ็ดศูนย์นะมันตีโคตรดีเลย ผมก็เลยรู้สึกติดใจละกับค่ายนี้ ก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยได้เล่น Daiwa เลยนะครับ ก็เล่นพิชิมาโดยตลอดเลย พอมาลองตัวเจ็ดศูนย์นะ ตัวที่แล้วไปก็ติดใจเลย ตีง่ายนะครับ คุมฟู่ได้ดี ตีสวนลมนี่สบายเลยนะ ปรับหน่วงดีๆหน่อย อ่า เหยื่อเบาเหยื่อหนัก หรือว่ายังไงก็ มันโอเคอะ ผมว่ามันคุ้มฟู่ดีอะนะ ตีง่ายนะครับ สำหรับมือใหม่ แนะนำมากนะ รอก Daiwa มันตีง่ายนะ ปรับก็ง่ายนะครับ ก็ ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันตัวนี้ยังไม่ได้ไปเทส หรือว่าเอาไปลองเลย ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเอาไปลองนะครับ จะ จะถ่ายคลิปให้ดูว่ามันตีดีไหม ระยะดีหรือเปล่านะครับ สปูล เอส วี Boost เนี่ย มันลื่นไหมนะ หรืออะไรยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองทำคลิปให้ดูนะ สำหรับวันนี้ก็มาแค่นี้นะครับ มา มาแนะนำอุปกรณ์ดีๆ อีกตัวหนึ่งเนี่ย ของเป็นรอกหยดน้ำของ Daiwa เขา Tatula เอส วี ที ดับเบิลยู นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวไปเทสระยะเมื่อไหร่จะทำคลิปลงให้ดูนะ ว่ามันตีได้ไกลแค่ไหนประมาณไหนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ